มีหนึ่งคนนะหนึ่งคู่แล้วกันเขายังไม่ได้เป็นศิลปินหรอกแต่เรามั่นใจว่าถ้าเกิดเขามีซิงเกิลปุ๊บอะ เขาร้องออกมาคำแรกนะ เราก็รู้เลยว่าศิลปินคนนั้นเป็นใคร ศิลปินที่ว่าคือคนนี้ แม่หนูเล็กครับแม่หนูเล็กครับจะลองเพลงวิมานดินครับเป็นวิมานอยู่บนดินให้แม่หนูเล็กได้พักพิงพิงครับนี่ ใช่ไหมครับ ศิลปินยาเมาหมอยกันตรงนี้นะครับ อะไรอะไรไก่ไข่พูดอะไรโลกศิลปินเขาเมาหมอยครับ อะไรอ๋อเมาหมอยเออ ตกใจหมดเลยนี่แต่ไม่ใช่แค่คนดูนะคะที่ตที่ติดนิสัยภาษามอญของไก่ไข่นะคะ ที่ฉันไปเจอว่าแม้แต่แมนูเล็กเนี่ยก็ติดภาษามอญของไก่ไข่มาด้วยไม่เชื่อลองดูนะจ๊ะ
คุณหมอใจดีคุณหมอยาวิเศษทุ่งไปเริ่มเลย
ยาวิเศษอะไรครับ
คุณตาบอกว่ายาวิเศษถ้าไก่กินหมดก็จะไปว่ายน้ำได้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไก่ก็ต้องรีบกินยาวิเศษให้หมดนะครับ จะได้ไปไว้น้ำไม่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 ได้เร็วๆไง
ครับแม่หนูเล็ก
<laughs>
ไปว่ายน้ำกันนะครับไปว่ายน้ำ แม่หนูเล็กแม่หนูเล็กไปพูดตามไก่ไข่ทำไมครับ แม่หนูเล็ก อยู่ดีๆแม่หนูเล็กก็เป็นมอญนะครับแม่หนูเล็ก อ่ะ